สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ของนักรบสีน้ำเงิน โดยพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองบัญชาการกองทัพไทย ประธานการประชุมเพื่อหารือในการดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนและเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้น ซึ่งในปัจจุบันสถานการณ์น้ำได้ลดลงอยู่ในระดับพ้นวิกฤตแล้ว แต่ยังมีบางพื้นที่ยังคงมีน้ำขัง ชุมชนเกาะทราย เกาะสวรรค์ การฟื้นฟูจะมีหน่วยงานในพื้นที่ คือมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นส่วนอำนวยการหลัก กรมการทหารช่าง ท้องถิ่น และทุกภาคส่วนในพื้นที่ ในส่วนการสนับสนุนนั้นยังคงให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนยุทโธปกรณ์ตามร้องขอ ทั้งนี้พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มอบสิ่งของให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ด้วย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการผลิตและแจกจ่ายอาหารพร้อมทาน 800 กล่องต่อมื้อ ณ วัดพรหมวิหาร หมู่ที่ 96 หมู่ 10 ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการลงพื้นที่ดูแลทุกข์สุขของพี่น้องประชาชน จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิงสริปะมลีอ่าน